สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK28 Channel นะครับครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Last Island of Survival นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็เกมเพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับ เกมก็แก้บั๊กแล้วก็ปรับปรุงอะไรหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟมาตรฐานก็มี บอสตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไป ยิงกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปยิงรถถังแล้วก็บอสเกาะด้วยนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ทำเซิร์ฟส่วนตัวนะครับ นี่นะครับบอสใหม่ก็จะอยู่โซนด้านบนนี้นะครับ ครับแล้วก็บอสใหม่ก็เราจะต้องเรียกที่เสานะครับ เสาที่เราเอาไว้เรียกซอมบี้หรือว่าเรียกเฮลิคอปเตอร์หรือว่าเรือนะครับ ไปครับก็อย่างแรกเราจะต้องหาแร่นะครับ ไปใส่ไว้ใน จุดที่เราเรียกนะครับ คือจะต้องใช้แร่อะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กเป็นกำมะถันหรือว่าเป็นหินเป็นไม้อะไรที่ยังไม่เผาก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันแล้วกัน ก็อย่างแรกผมเองผมจะ เตรียมหินไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เห็นน้องๆเขาไปยิงกันเขาใช้ไฮอยู่ประมาณ 1,500 นะครับ แล้วก็ใส่พวกแร่อย่างอื่นไปให้มันครบประมาณ 30,000 นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย ก็พวกน้องฟิล์มน้องโคนันก็ไปยิงกันมาแล้วนะครับ น้องบอกว่าอย่างเกลือเลยนะครับ น้องก็แนะนำว่าให้เตรียมกระสุนไปประมาณ 1,500 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้หุ่นเมชายิงนะครับ ไม่รู้ว่ายิงเข้าหรือเปล่านะ นี่นะครับเราก็มันจะอยู่อันสุดท้ายนะครับ เรียกบลัดเนสนี่นะครับ ข้างล่างนี้เลยครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ เราก็ใส่แร่เข้าไป คือเราจะต้องใส่ให้มันเต็ม 30,000 นะครับ นี่นะครับ อันนี้เราก็ผมจะลองใส่แร่เข้าไปเลย นี่นะครับ พอเราใส่แร่ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาให้นะ อันนี้ขึ้นมาแค่ 7,500 นะครับ ก็เดี๋ยวเอาแร่ในบิวเพิ่มนะ ผมลองเอาพวกเหล็กที่ยังไม่เผามาก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวลองใส่ไฮด้วยเลย นี่นะครับ พอใส่ไฮปุ๊บก็ขึ้น 30,000 นะครับ คือเราสามารถใส่ได้เรื่อยๆนะครับ มันก็จะสะสมไว้ได้นะครับ ครับ ตอนที่เราใส่ก็จะขึ้นเป็นเลเวล1นะครับ เดี๋ยวถ้าหากว่าเรากดยืนยันนะครับ ก็จะขึ้นเป็นเลเวล3นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเลเวล3แล้ว แล้วก็1สัปดาห์จะได้เลเวล3แค่1ครั้งนะครับ ก็มีโอกาสได้ของดีนะครับ ก็เดี๋ยว วันที่2วันที่3ก็ไม่แน่ใจนะครับ ไปครับ ก็เดี๋ยวผมไปเอาหุ่นเมชาก่อนเลย อันนี้ผมก็จะเอาหุ่นเมชาบ้องไปยิงนะครับ อันนี้ผมก็จะไปยิงคนเดียวเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะสามารถทำ damage เข้าหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ปกติผมเองก็จะใช้หุ่นเมชาในการฟาร์มนะครับ ไม่ว่าจะยิงบอสบนเกาะหรือว่ายิงรถถังนะครับ ไปครับ ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลย ระยะทางก็ค่อนข้างไกลพอสมควรเลย ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงที่หมายแล้วนะครับ ก็ตอนที่เซิร์ฟทดลองผมก็ไม่ได้เข้ามานะครับ ผมก็ไม่มี Android นะครับ คือเขาเปิดให้ระบบ Android เข้ามาทดลองนะครับ ผมก็ไม่มี Android เลย ไม่ได้มา test เลยนะครับ ไปครับ ก็ตอนนี้ก็มีสัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ก็เป็นนกนะ น้องก็บอกว่ามีโอกาส drop จากตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ไปครับ ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ แล้วก็มีเทคนิคสำหรับคนที่ใช้ปืนยิงนะครับ ก็พยายามไล่ยิงพวกตัวฟ้านะครับ ก็คือตัวฟ้ามันโจมตีระยะไกลนะครับ ถ้าหากว่ามันปล่อยมานะ พวก EG เราไม่สามารถที่จะต้องยิงก็ได้นะครับ ก็ประมาณว่ายิงมันเหมือนว่ามันวิ่งช้านะครับ เราก็พยายามวิ่งหลบเอานะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีตัวฟ้าเกิดมาก็แนะนำว่าให้ยิงตัวฟ้านะครับ ไปครับ damage ก็เข้าอยู่เหมือนกันนะครับ เข้าพอๆกับพวกรถถังหรือว่าเข้าพอๆกับพวกบอสเกาะเลยนะครับ ก็แนะนำว่าให้ใส่ถ้าใครที่เอาปืนมายิงก็เอาเซตมาด้วยก็ได้นะครับ หรือว่าหาเพื่อนมายิงนะครับ จะได้จบง่ายๆนะ และที่สำคัญก็อย่าลืมหน้ากากมาด้วยนะครับ เห็นน้องว่าติดรังสีเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็ยืนยิงดื้อๆเลยนะครับ damage ก็ไม่เข้าผมนะ อันนี้ผมก็อยู่ในหุ่นเมชานะครับ ก็ถือว่าได้เปรียบเลย นี่นะครับ ตอนนี้ก็มีพวกบอส แล้วก็มีพวกตัวฟ้าเข้ามาด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ยิงไปเลย ดูเหมือนว่าเลือดผมจะลดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากสาเหตุไหนนะ เพราะว่าหน้ากากผมก็ใส่นะครับ เหมือนลดเป็นจังหวะด้วยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ลองดูนะครับ ไปครับ ก็เดี๋ยวยิงไปเลย ตอนนี้ผมก็ใส่ลูกมาเต็มแม็กเลยนะครับ 48 ลูกนะ มันบางทีมันก็ขึ้นมาแค่1ด้วยเหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจว่ายิงไม่ตรงจุดหรือเปล่า อันนี้ผมก็ยิงที่ฐานของมันเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้สนใจพวก monster หรือว่าบอสต่างๆเลยนะครับ ดูเหมือนจะตายแล้วหรือเปล่านะครับ damage ไม่ขึ้นเลย อ๋อ ใช่แล้วครับ ตอนนี้ก็ใช้กระสุนเมชาไปไม่เยอะนะครับ ถือว่าไม่เยอะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้อะไรนะ เห็นน้องๆได้กันอย่างเกลือเลยนะครับ มาครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้อะไร นี่นะครับ ลักษณะกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ มีกล่องเดียวให้มากล่องเดียวเลยนะครับ อันนี้ผมก็ดูไอเทมผมนะ นี่นะครับ ลักษณะกล่อง อันนี้ผมก็ได้ชุบแล้วก็ได้ชุดอัปเกรด AK ด้วยนะครับ ก็ได้ชุบมา2อันนะครับ แล้วก็ชุดอัปเกรด AK 1อันนะ น่าจะใช่นะครับ ถ้าดูไม่ผิดนะ ก็ได้ทั้งชุบแล้วก็ได้ทั้งชุดอัปเกรด AK เลย ก็ถือว่าพอได้นะครับ ไอเทมชิ้นนี้ ไปครับ ก็เดี๋ยวไปเอาไปขิงน้องๆนะครับ น้องๆก็ได้กันอย่างเกลือเลย ไปครับ ก็เดี๋ยวจะไปยิงตัวอื่นต่อนะครับ อันนี้ก็มาทำภารกิจรายวันไปเลยนะครับ เซิร์ฟก็เพิ่งเปิดมานะครับ ไปครับ ต่อไปก็จะพาไปยิงเจ้าสามหัวนะครับ อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆเลยนะครับ ไปครับ ก็อันนี้ก็ damage เท่ากันเลยนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะปรับ ลำกล้องของเมชามานะครับ เมชาบ้องนะ ตอนแรกดูเหมือนว่าน่าจะเป็นกลมๆนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับมุมมองเหมือนรถถังเลยนะ ตอนซูมนะครับ ก็ค่อนข้างจะมองง่ายนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะขยับได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ รอบที่แล้วนี่คือดูเหมือนว่ามันจะซูมแล้วขยับค่อนข้างจะยากนะครับ โอเค มาดูว่าจะได้อะไรนะ โอ้ยังเกลือเลยนะครับ ได้แค่อาหารนะ ไปครับ ก็เดี๋ยวไปยิงบอสตัวต่อไปเลยนะครับ ก็อยู่ทางด้านขวาของเรานะครับ อันนี้ผมก็จะไล่จากใกล้ๆไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะ มาครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าหากว่าใช้พวกหุ่นสไนก็ damage ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็อาจจะช่วยให้ประหยัดไปได้นะครับ นี่อันนี้ก็ยิงตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าถ้าหากว่าใครมีสัตว์เลี้ยงก็สามารถเรียกสัตว์เลี้ยงมาล่อได้นะครับ ให้มันอยู่นิ่งๆนะ อันนี้ถ้าหากว่าเรายิงตรงนี้ก็มีโอกาสยิงฟรีได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ damage ก็ไม่ได้เข้าเราด้วยนะครับ โอ้เกลือเหมือนเดิมนะ ก็ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้มีโชคนะครับ ก็นานๆทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกหลอดม่วงหรือว่าของดีๆกับเขานะครับ ไม่ค่อยได้กับเขานะครับ ช่วงนี้ ไปครับ ก็เดี๋ยวข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปยิงรถถังกันต่อนะครับ ดูท่าแล้ววันนี้ไม่น่าจะมีโชคนะครับ ก็เหลือรถถังแล้วก็บอสบนเกาะนะครับ เอาละครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้อะไรนะครับก็เดี๋ยวเราไฟดับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เกมเขาแก้ ไม่ให้เราเข้าใกล้รถถังได้หรือยังนะครับก็ตอนแรกเหมือนว่าเกมมันบั๊กนะครับแล้วเหมือนว่าเราเข้าไปอยู่ในรถถังไฟก็ไม่ไหม้แล้วนะครับ ไปครับก็เดี๋ยวเติมลูกเลยก็เดี๋ยวไปยิงบอสที่เกาะต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของหุ่นสไนนะครับก็อาจจะประหยัดหน่อยนะครับไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็เสี่ยงต่อการโดนรถถังยิงนะครับแล้วก็ใช้หุ่นสไนค่อนข้างจะง่ายเลยก็ถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถคอมเมนต์ติดต่อมาได้นะครับ ไปครับก็เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยว่าจะได้อะไรนะ โอ้ ได้แต่แร่นะครับ ไปครับก็เดี๋ยวไปยิงบอสบนเกาะเลยก็ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้ยังเกลือเลยนะครับหลอดม่วงก็ไม่ drop นะ ไปครับก็เดี๋ยวจะไปทำภารกิจรายวันด้วยนะครับเห็นมีเพื่อนๆคอมเมนต์มาอยู่เหมือนกันนะครับว่าหาตัวขาวจากตรงไหนนะครับผมจริงๆแล้วผมก็หาจากเซิร์ฟทางการไม่ว่าจะเป็นลงไปขายระเบิดหรือว่า ก็เข้ามาทำในเซิร์ฟส่วนตัวนี้นะครับอันนี้ก็มีตัวขาวแจกรายวันอยู่นะครับก็แนะนำว่าให้รีบเข้ามาทำทุกวันนะครับก็มีโอกาสที่จะสะสมได้ตัวขาวค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็เราก็ได้อะไหล่หรือว่าทำภารกิจไม่ว่าจะหาปืนหาเซตหาของต่างๆด้วยนะครับมีโอกาสที่จะได้พวกสูตรปืนเอาไว้ขายได้ด้วยนะครับ ไปครับผมเองก็ทำง่ายๆนะครับภารกิจรายวันตอนนี้ผมก็แทบจะไม่ได้ค่อยได้ยิงฮอนะครับแล้วก็บอสที่หุ่นยนต์ผมก็ไม่ค่อยได้ยิงเลยนะครับไปครับผมก็บินมาที่บนเกาะตรงนี้นะครับมาตีกล่องปืนนะไปครับก็เดี๋ยวดูว่าเหลืออีกเท่าไหร่นะครับเรามีโอกาสที่จะได้ ตัวขาวนะครับไอเทมอันสุดท้ายนะครับมีโอกาสสุ่มรับตัวขาวนะครับ นี่ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เดี๋ยวไปตีกล่องอาวุธเลย ตอนนี้กระเป๋าผมก็เต็มนะครับ ของอะไรที่ไม่สำคัญผมก็ไม่ค่อยจะเก็บนะครับ เผื่อว่าเอาถ้าหากว่าได้พวกสูตรปืนอะไรค่อยเก็บอีกทีนึงนะครับ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆที่เพิ่งลงมาใหม่ก็แนะนำว่าให้เก็บให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าของพวกนี้ก็ค่อนข้างจะจำเป็นต่อการใช้ในการฟาร์มเซิร์ฟส่วนตัวนะครับ ครับผมก็เลือกแต่ของดีๆนะ ถ้าหากว่าไม่ดีก็ไม่เอานะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านก็กล่องก็เต็มไปหมดแล้วนะครับ แล้วคือผมเอากระสุนมาเพียบเลยนะครับ ตอนแรกก็คิดว่า damage หุ่นอาจจะไม่เข้านะครับ แต่ว่า damage หุ่นที่ยิงบอสใหม่เข้าก็เลยกระสุนเลยไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็ craft ไปตั้ง 2,000 นะ น้องบอกว่าใช้อยู่ประมาณ 1,500 นะครับ หรือว่าเพื่อนๆใช้เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เผื่อว่าเป็น ตัวอย่างให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ครับต่อไปผมก็จะไปเปิดห้องเขียวนะครับ แล้วก็ซื้อของที่ ท่าเรือนี้นะครับ แล้วก็ตีกล่องอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่อง component หรือว่ากล่องเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะครับ ก็ตียิงไปเลยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้แต้มแล้วก็เอาไปให้ถึง quest ที่จะสามารถรับตัวขาวไวๆนะครับ ปกติแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มอะไรมากนะครับ เซิร์ฟส่วนตัวก็เข้ามายิงแค่ไม่กี่อย่างนะครับ ที่มีโอกาสหาหลอดม่วงง่ายๆนะครับ แล้วก็ถุงมือ อันนี้ผมจะซื้อถุงมือนะครับ ผมชอบเข้ามาจับสัตว์ในเซิร์ฟส่วนตัวนะครับ ผมก็จะอาจจะซื้อถุงมือสะสมไว้นะครับ หรือว่าใครที่อยากได้พวกอาหารเมล็ดพันธุ์นี่นะครับ ก็สามารถมาซื้อได้ที่ท่าเรือนี้นะครับ อย่างนี้ก็ยิงทิ้งไปเลยนะครับ พวกกล่องพวกอะไรมันก็มีเป็น quest อยู่นะครับ เป็น quest สำหรับที่จะเอาไป เป็นคะแนนนะครับ เป็นคะแนนในการที่จะถึงขั้นตอนของที่รับตัวขาวนะครับ ไปครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดห้องเขียวต่อเลย อันนี้ก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ เข้ามาทำ quest ให้มันเสร็จเฉยๆ quest 1วันของผมก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เกมก็อัปเดตมาใหม่นะครับ ไป อันนี้ก็น่าจะครบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีเวลาก็สามารถเรียกฮอหรือว่าเรียกซอมบี้แล้วก็ไปยิงบอสจากคนที่โซนด้านบนได้นะครับ แล้วก็แต่ว่าจะต้องใช้บัตรฟ้าในการเปิดห้องนะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยมีบัตรฟ้านะครับ เลยไม่ค่อยได้ไปยิงนะครับ มาครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ตัวขาวเท่าไหร่นะ อันนี้ผมก็กดรับอะไรไปก่อนเลย อันนี้ก็ได้อะไรพอสมควรนะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวขาวเท่าไหร่นะครับ นี่ผมก็ได้ตัวขาว 16 นะครับ ก็ถือว่าพอสมควรนะครับ ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นภารกิจ1วันของผมนะครับ ในเซิร์ฟส่วนตัวนี้ก็พาเพื่อนๆมายิงบอสตัวใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็จะมารับพวกแร่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่วางสถานีสัตว์เลี้ยงของผมนะครับ ที่เราสามารถส่งสัตว์เลี้ยงไปได้นะครับ นี่อันนี้ผมก็จะไล่รับประมาณนี้เลยรับของก็มีพวกกำมะถันแล้วก็มีพวกแร่ต่างๆนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะให้เรามานะครับ แล้วก็กดรับให้หมดเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับผม